อันนี้นะครับเป็น ฮาร์ดดิสก์ external box Toshiba นะครับยี่ห้อ Toshiba ครับนี่ หนึ่งเทราไบต์
นายกลับนครสวรรค์เลย
นะครับ ทีนี้เราจะมา test นะครับโดยใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัว external ตัวนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย X ตัว ได F นะครับเนี่ย ได F เดี๋ยวเรามาเลือก ได F อ่า ได F นะครับ ได F ได F กับ ได F นะครับดู นี่คือ external ได F นี่เราก็เลือก ได F เหมือนกันแล้วก็มา test นะครับ ดู ใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ
ตอนที่ไปมันได้แค่ฝันแต่ไม่ใช่ที่เธอสมหวัง ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เธอเธอเธอก็ยังเมา
อาจจะใช้เวลานาน
เธอก็เจอ
ความจุก็ประมาณ เก้าร้อยสามสิบสองกิกหรือเก้าร้อยสามสิบนะครับโดยประมาณ
แลบด้วย
อ่า นี่ครับสี่สิบสามในการอ่านนะสี่สิบสามเอง ในการเขียนก็เดี๋ยวรอครับ รอก่อน รอครับรอ
ยอ อา
รอครับรอ สามสิบแปดนะครับ ถ้ามาเทียบกับตัวนี้นะครับก็เป็น ฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับความจุประมาณนี้หนึ่งกิกนะครับแต่ใช้ บันทึกข้อมูลไปแล้วนะครับก็ความจุก็หนึ่ง หนึ่งกิกหนึ่งเทราไบต์เหมือนกัน นะครับ ความเร็วมันก็จะ น่าจะเยอะกว่านี้น่าจะตะกี้ทดสอบแล้วมันร้อยกว่าสองร้อยนะครับเนี่ยลองทดสอบดู ความจุพอๆกัน ความจุประมาณหนึ่งเทราไบต์นะครับฮาร์ดดิสก์ก็น่าจะ สองจุดห้า เหมือนกันนะครับ test แล้วความเร็วในการเขียนกับอ่านเนี่ยมันต่างกันเลยมันไม่ใช่นะครับ เนี่ยเห็นไหมการอ่านสองร้อยกว่านะครับอย่างน้อยมันต้องร้อยขึ้นนะครับไม่ใช่สี่สิบห้าสิบ นะครับไม่ได้โกหกไม่ได้ ว่าร้ายอะไรเลยดู